ครับผมวันนี้ผมจะมากิน เออ นี่เลยครับเยลลี่ลูกกระตา วันนี้ผมก็จะมากินลูกกระตาด้วยกัน อันละห้าบาทเหนื่อยเลยทุกคน เฮ้ยทำไมเนื้อออกมาเป็นอย่างนี้อ่ะ ทุกคน ดูดิทำไมเนื้อออกมาเป็นอย่างนี้ เออช่างเถอะเรามากินกัน อือหือ อืม อร่อยมากนี่ทุกคน นี่ เยิ้มๆเลย ขอ ขอโทษนะนะเสียงรถรถเยอะ ผมอยู่ในเมือง อืม โอ้โหอีกอันนะครับทุกคน อือหือ เหมือนเดิมเลย อากาศประเทศไทยดีสุดยอดไปเลย เออดูทุกคน